อาร์คบาเนลนั่งลงไปโดนอะไรครับ
โอ้
โดนตรงนี้นะครับ อาจจะต่อยต่ำกว่าเข็มขัดเล็กน้อย ตามกันต่อนะครับ กรรมการก็ไม่ได้ว่าอะไรขอบคุณนีเวียฟอร์เมนเลสกาแฟคอนเกตโปรเทคห้าดาวปั๊มสูบน้ำยินดีสบายลงไป้แล้ว
โอ
โดนนับแล้วครับเที่ยวนี้สองสาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปดเที่ยวนี้โดนนับแล้วครับ
โอ้วันนี้มาดูครับทีมงานของนครหลวงโปรโมชั่นยาอัดฉีดมาแล้วครับในฐานะที่เป็นประธานอำนวยการจัดการแข่งขันท่านพลอากาศตรีธีรวุฒิบุญเลิศจะมอบให้อีก ห้าพัน ถ้าน็อกได้นะครับ
มีพิเศษมาแล้วนะครับ
โอ้โหโอ้โห
ครั้งที่สอง
แม่
นับสองแล้วครับสองสาม
อ้าวนับสองแล้วครับ
สี่ ห้า
โอ้ท่านั่งนี่บอกคุณไม่รับเลยครับ
หก เจ็ด โดนนับแปดครั้งที่สองจบเลยครับ
โอ้
ไม่ลุก ไปเร็วเลยครับ วินแจนอาร์คบาเนลไม่เคยมาเมืองไทยมาแล้วก็รีบกลับไปเลยครับ ผมภาพช้านะครับ ลำตัวโอ้อัปคัตเข้าคางนะครับแล้วก็ลำตัว หมัดสุดท้ายนะครับสองหมัดครับหมัดสุดท้ายนี่ อัปคัตเข้า คางแล้วก็ลำตัวครับ สุดลงไปที่มุมน้ำเงินก็คือ มุมของตัวเองนั่นแหละครับนี่ครับโดนสองหมัดนะครับ เป็นนับสิบนะครับครั้งที่สองหลังจากที่ถูกนับแปดไปแล้ว พักอีกครั้งครับ